ถ้าอยากจะให้บ้านสวย ฟีลไม้ธรรมชาติ ต้องไม่พลาดไม้ฝา SCG นี่คือไม้ฝาสังเคราะห์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนไม้ ผลิตจากวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์ ทำให้แข็งแรง ทนแดดฝน ทนแรงกระแทก เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทย สวยงามเหมือนไม้จริง แต่ไม่โดนปลวกกินเหมือนไม้แท้ๆ เพราะผลิตจากปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ SCG ผสมกับซิลิกา และเส้นใยเซลลูโลสชนิดพิเศษ ได้เป็นไม้ฝาคุณภาพดี ตอบโจทย์คนไทยในทุกงานบ้าน อยากให้บ้านใช้ไม้ฝาสวยๆ แบบนี้ ปรึกษา Kuyonghuad ได้เลย
Kuyonghuad Surin ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างและสินค้าตกแต่งครบวงจร สอบถามเพิ่มเติมโทร 044-558-555 และ 086-465-7996 Facebook Kuyonghuad Surin SCG Housing Expert Line ID @SCGHome สุรินทร์